สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ประจำวันอังคารที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 จากเวทีมวยรังสิตนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชวันนี้พบกับคู่ปรับเก่านะครับเพชรโท ไฟเตอร์มวยไทยที่น้ำหนัก 113 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นราชสิงห์ เพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับทางด้านเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ที่น้ำหนัก 142 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นการชิงแชมป์ รุ่น 140 ปอนด์นะครับระหว่างเจ้ารุ่งกิจบอรุ่งโรจน์วันนี้ตอบหนักให้ คู่ชกคือฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีน 2 ปอนด์นะครับ 138 ต่อ 140 ปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นการป้องกันแชมป์ทูนะครับ ของเสาเอกอชริยะวันนี้เป็นแชมป์118 ปอนด์เจอกับคู่ปรับเก่าอีกครั้งนะครับกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจ้ากุมารดอยสจิตภักดีวันนี้ป้องกันแชมป์รุ่น118 ปอนด์คู่นี้พบกันมาแล้ว4ครั้งในครั้งนี้เป็นครั้งที่5นะครับ มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ คู่แรกนั้นพิกัด113 ปอนด์ เพชรบึงกาฬมา114 ปอนด์นะครับลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนเพชรโทก็มา113 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่2ราชสิงห์มา 142.6 ลดอยู่ 0.6 นะครับ ส่วนเฮอริเคนมา 143.8 ลดไป 1.8 รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์มา 139 ปอนด์ครับลดไปปอนด์หนึ่ง ฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนมา 139.8 ครับน้ำหนักขาดอยู่ 0.2 นะครับ คู่ที่4ครับเสาเอกมา 118.7 ลดอยู่ 0.7 ส่วนกุมารดอยก็มา 118.4 ลดอยู่ 0.4 นะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับราคาเรทมวยวันนี้คู่แรกนั้นเพชรบึงกาฬเป็นต่อที่ 11-8 นะครับเพชรบึงกาฬเคยชนะมา เป็นต่อที่ 11-8 คู่ที่2ราชสิงห์นะครับมวยทีมงานผู้จัด เป็นต่อที่ 5-4 นะครับ คู่ที่3รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์มวยผู้จัดเหมือนกันเป็นต่อที่ 3-2 รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์เป็นต่อ 3-2 และคู่เอกของรายการวันนี้เสาเอกเป็นต่อที่ 3-2 นะครับเพชรบึงกาฬ 11-8 ราชสิงห์ 5-4 รุ่งกิจเป็นต่อ 3-2 และก็เสาเอกเป็นต่อ 3-2 นะครับ แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับการเดินบนเส้นทางนี้ เราจะต้องมีฟอร์มมวยนะครับมี น้ำหนักมีความพร้อมมีข้อมูลต่างๆและก็เป็นราคาเรทนะครับบรรยากาศต่างๆในการลดน้ำหนักชั่งน้ำหนัก สุดท้ายก็จะเกี่ยวพันกับราคาเรทนะครับที่ผมแนะนำนะครับ @pk24 นะครับเป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับท่านสามารถสมัครได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับ ราคาบรรยากาศช่วงพักยกไปถึงไหนแล้วนะครับใครเป็นต่อเป็นรอง ราคา100 ละบาท200 ละบาทที่นี่เปิดให้ท่านได้บังนะครับใช้ที่นี่เป็นหลักประกัน ในการหาเงินหาทองนะครับในความมั่นคงที่นี่การเงิน มั่นคงนะครับ @pk24 การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน @pk24 ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ มวยที่นี่มวยเสมอไม่กิน มวยเสมอบางที่กิน ที่นี่ไม่กินครับคืนทุน แล้วก็มีตัวอย่างมวยยกเลิกการตัดสินนะครับคืนทุนทั้งสองฝ่าย และก็ให้อีกครึ่งหนึ่งของการเล่น ฝ่ายที่ชนะและเขายกเลิกการตัดสินนะครับที่อื่นยกเลิกก็คือยกเลิกครับที่นี่ให้นะครับ ก็ไปสมัครฟรีนะครับไม่ได้เสียค่าสมัครค่า user ต่างๆบางที่มีเสีย200 300นะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยจะเข้าไปฟังเรทจะดูราคาเรท เขาก็ต้องมีเบอร์โทรให้มีการโทรเสียเงิน บางที่นี่ก็ไปสมัครเสียเงินแล้วก็โทรฟรีแต่ว่าเสียเงินค่าสมัครแล้วนะครับแต่ที่นี่ไม่เสียค่าสมัครดูได้เลยดูได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าไปฟังราคาเรทเขาให้มาแต่เที่ยงท่านไปฟังบ่ายสองมันพลิกไปพลิกมา8ตลบแล้วนะครับ ไหลไปถึงจากเป็นรอง 5-4 ไหลกลับมาข้ามมาเป็นต่อ 3-1 ก็มีนะครับเข้าไปสมัครได้เลยท่านจะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับผมมองว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยนำมาแนะนำแฟนคลับให้รับทราบนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นนะครับเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชพบกับเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้เคยชกกันมานะครับไฟสุดท้ายในเพชรบึงกาฬชนะคะแนนมา แต่วันนั้นต่อยกันเทียมหนัก111 ปอนด์ วันนี้เพิ่มมา113นะครับพุทโธก็กลับมาใหม่ ไฟนี้ก็ถือว่าได้เคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วนะครับแต่ว่าเพชรบึงกาฬได้สูงกว่านิดหน่อยคู่นี้ไม่ห่างนะครับไม่ห่าง เรทเปิดมาให้ทางด้านเพชรบึงกาฬเป็นต่อ 11-8 ฝีมือดีกว่ารวดเร็วกว่า แต่ว่าพุทโธเนี่ย กระดูกเก๋าเกมไม่เป็นรองนะครับ เบียดไปเบียดมามีโอกาสแซงผ่านได้นะครับแต่ว่าวันนี้ ผมยังชอบไปที่เพชรบึงกาฬเรียนกีฬาโคราช ฝีมือดีรวดเร็วกว่าต้นๆน่าจะนำไปก่อนแฟนคลับที่เข้าแล้วก็ออกตัวบังทุนเอานะครับแพ้ชนะก็ได้ตังค์ผมชอบไปที่เพชรบึงกาฬเรียนกีฬาโคราชครับคู่แรกของรายการ คู่ที่2ครับราชสิงห์เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ หรือจะราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชตัวนี้จาก นนสุวรรณนะครับนนสุวรรณ บุรีรัมย์ตอนเป็นเด็กก็เป็นมวยฝีมือใช้ได้ครับแต่ว่าจิตใจไม่มั่นคงเท่าไหร่ ช่วงหลังมาอยู่กับทีมงานเพชรยินดีของผู้จัดเนี่ย ร่างกายดีจิตใจดีขึ้น วันนี้ได้สูงนะครับเมื่อเช้ามาลดน้ำหนักอยู่ 0.6 วันนี้เจอกับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์นะครับซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์ตัวนี้ช่วงหลังฟอร์มสดครับหมัดหนักศอกคม เดินจับเดินตีนะครับอาวุธหลากหลาย ต่อยกับใครนี่ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างนะครับที่เปรียบมาตลอดเมื่อเช้าในลดอยู่ 1.8 นะครับลดไปปอนด์ .8 ทีมงานซอเอเมืองนนท์ทีมงานจากจิตเมืองนนท์วันนี้น่าจะมาเยอะ เมื่อคู่นี้เรทเปิดมาให้ทางด้านราชสิงห์เป็นต่อนะครับหน้าลงทุนรองนะครับ เฮอริเคนเนี่ยหมัดหนักศอกคมจิตใจดูดีกว่านะเมื่อคู่นี้ครับเคยซ้อมอยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ราชสิงห์ อยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชเขามาฝากซ้อมที่ น่าจะเป็น เคซ่ายิมนะครับเคยซ้อมด้วยกัน วันนี้เนี่ยเลทเปิดมาให้ราชสิงห์เป็นต่อหน้าลงทุนรองครับ มวยรองวันนี้มองไปที่เฮอริเคนจิตเมืองนนท์ครับเป็นมวยที่น่ารองที่สุด แพ้ชนะมีลุ้นครับลงทุนน้อยได้เยอะผมให้เป็นทีเด็ดรองเลยนะครับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ คู่ที่3ครับชิงแชมป์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน140 ปอนด์ครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับ ต่อยชิงแชมป์มาหลายรุ่นแต่ก็ไม่เคยได้นะครับวันนี้ มาเจอกับฉัตรเพชรสจ.ต้งปราจีนดาวรุ่งฟอร์มสด10 กว่าไฟนี่ไม่แพ้ใคร ฉัตรเพชรซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกนะครับซ้อมที่ค่าย PK หนักแรงทุกลูกครับตัวนี้ ฟอร์มสดด้วย วันนี้ชิงแชมป์รุ่น140 ปอนด์ของ ช่องทูนะครับ True for You รุ่งกิจมวยทีมงานผู้จัดกระดูกดีกว่าผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า วันนี้ต่อน้ำหนักให้ฉัตรเพชร2 ปอนด์แต่ว่าฉัตรเพชรก็มาขาดอยู่ 0.2 นะครับ คู่นี้อันตรายนะครับต้นรุ่งกิจเนี่ยกระดูกดีเก๋าเกม น่าจะไปก่อนครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกลวงหล่นเนี่ยดูดีกว่า ความเก๋าความแกร่งน่าจะเอาอยู่นะครับ ฉัตรเพชรจะต้องเดินเข้าหามวยฝีมือด้วยกันนะครับหมัดหนักศอกคม ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกนี่รุ่งกิจดูดีกว่านะครับผมชอบไปที่รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์มวยทีมงานผู้จัด คู่ที่4นะครับคู่เอกของรายการวันนี้เจอกัน ครั้งที่5นะครับ เสาเอกอชริยะนะครับเสาแฝดเสาโทนะครับเป็นแฝดผู้พี่คู่นี้เจอมาแล้ว4ครั้งครั้งนี้ครั้งที่5วันนี้ป้องกันแชมป์รุ่น118 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี่เสาเอกมา 118.7 ลดอยู่ 0.7 ส่วนกุมารดอย ลดอยู่ 0.4 ครับเมื่อเช้ามาลดอยู่ 0.4 ชกกันมาเนี่ยเสมอ1ครั้งกุมารดอยชนะ1เสาเอกชนะ2แต่ไฟสุดท้ายเนี่ย ทางด้านเสาเอกเนี่ยเป็นรองหลายสิบหนึ่งนะครับยก4มาได้ศอก ฟันศอกทางด้านกุมารดอยนี่แตก จับให้แพทย์ดูนะครับแพทย์ไม่ให้ชกต่อนะครับเป็นต่อหลายสิบหนึ่ง เพราะนั้นก็เป็นดราม่าบนกันอุบนะครับ วันนี้นะครับเรทเปิดไม้เสาเอกกันต่อที่ 3-2 หน้าลงทุนรองครับ มวยคู่นี้มีโอกาสพลิกไปพลิกมานะครับ กุมารดอยนี่ซ้อมอยู่กับชัดชัยสาสกุลนะครับเหลี่ยมฝีมือดีนะครับการฟิตซ้อมก็ดี ร่างกายดูดีนะครับสำหรับกุมารดอยวันนี้ เรทเปิดมาเป็นรองที่ 3-2 ยังไงก็มีโอกาสได้ออกตัวนะครับมีโอกาสพลิกชนะด้วย ผมให้ไปที่กุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราช เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวนะครับมวยคู่นี้ไม่ห่าง เพิ่มน้ำหนักมาจาก 111 เป็น 113 ปอนด์ คู่ที่2ผมชอบไปที่เฮอริเคนจิตเมืองนนท์ครับวันนี้เป็นทีเด็ดรองของผมนะครับหนักแรงกว่าจิตใจดีกว่าเคยซ้อมมาด้วยกันนะครับราชสิงห์มาอยู่กับเพชรยินดีนี่ดีขึ้นแต่ว่า พื้นเพเดิมนะครับเป็นมวยที่จิตใจไม่ค่อยมั่นคงนะครับอยู่ที่นนสุวรรณบุรีรัมย์ คู่ที่3ครับผมชอบไปที่รุ่งกิจบอรุ่งโรจน์วันนี้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกอย่างเดียวนอกนั้นกินหมดนะครับ กระดูกดีกว่า แล้วเพจของรายการวันนี้นะครับลงทุนรองไปที่กุมารดอยเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ คู่นี้ไม่ห่างเรทเปิดมาเป็นรอง 3-2 นะครับหน้าลงทุนรอง มีโอกาสพลิกกลับมาเป็นต่อค่อยตัวบังทุนและมีโอกาสพลิกกลับมาชนะได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับที่ผมแนะนำครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน @PK24 การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ใช้สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างล่างผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ